ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีที่สดใสแล้วก็อารมณ์ดีตลอดกาลค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นี่ฮาวนี่ฮาว อู้ วันนี้ดีใจสุดๆเลยหนูแอปไม่ได้เจอหนู
ค่ะ อ่ะ
ไม่ได้พบนานมาก
หลายปีอันนี้แตะมือกันก่อนนี้
โอ้แต่ผ่านนี้นะคะ
จำได้ไหมเมื่อเราถ่ายละครในเรื่องหนึ่ง
โอ้โหตั้งแต่แอมเด็กๆเลยค่ะ
ทั้งเรื่องเลย ใช่ไหมอ๋อดูสิเนี่ยแล้วอยู่แล้วเราก็พัดพรากกันแล้วมันไปเจอวันนี้
ค่ะ เออ
แต่อาจารย์สดใส
อ๋อ
เป็นวันดีๆค่ะอาจารย์
เหมือนเดิม
ค่ะแต่สิ่งที่ดีๆและไม่เคยพัดพรากจากอาจารย์วิโรจน์เลยนะก็คือกาแฟอาจารย์วิโรจน์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะอาจารย์
ไม่เคยพลัดพรากเลยเนาะและสิ่งดีๆเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันมีอะไรนะบทเรียน
อืม ค่ะอาจารย์
ค่ะบทเรียนเลยนี่หนูจะต้องมาบอกหนูแพทหนูแอปกับหนูบุโกะเลยนะต้องจำไว้เลยนะลูกนะอาจารย์วิโรจน์เนี่ยติดกาแฟเพราะว่าอาจารย์วิโรจน์ไปทำทัวร์ไง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
พอทำทัวร์เสร็จแล้วก็ลูกทัวร์เขาจะเรียกร้องกินในกาแฟ
ค่ะอาจารย์
ไปถึงไหนถึงประเทศไหนมี rest area ตรงไหนจอดเราไม่ต้องกินกาแฟกินกาแฟแล้วก็ซื้อเลี้ยงอาจารย์วิโรจน์ด้วยนะ
ค่ะ
พอซื้อเลี้ยงเสร็จปุ๊บทำนะฉันเลยติดไปด้วยเลย
ติดกาแฟเลย
พอติดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วอย่าลืมตอนที่เราอยู่บนทัวร์เนี่ยเราอยู่ในความสนุกไง
ค่ะอาจารย์
พอสนุกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องกินหวานกินมันใช่ไหม
อืม
นี่แต่พวกนี้น่าจะเจอหนูบุโกะหนูยังเป็นเด็กเป็นเล็กหนูเคยเจอไหมไอ้น้ำตาลที่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ อ๋อหนูชอบหย่อนหย่อนใส่กาแฟค่ะ
หนูทานเหรอ
หนูทานค่ะหนูใส่ทีสี่ห้าก้อนค่ะอาจารย์ค่ะสมัยก่อน
โอ้แต่ ฉัน 6 ก้อน
โอ้คุณพระคุณเจ้าคุณ
โอ
อา
้
พระคุณเจ้า
จารย์เรียก6 ก้อนแล้วก็ตักครีมแล้ว5-6 ช้อน
อันนั้นทั้งหวานทั้งมันนะอาจารย์
นั่นแหละกินอย่างเงี้ยเป็น10 ปี
โอ้โห
กินจนในที่สุดว่าเอ๊ะทำไมเราเดินเดินเดินเราออกทัวร์ต้องเดินใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
เราเริ่มหอบละแล้วก็เริ่มอืดอาดละแล้วกลางคืนก็เริ่มนอนไม่หลับละ
ค่ะอาจารย์
มีเช้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาถึงว้ายฉันอยู่ประเทศไหนอะ
อ๋อ
โดนลักพาตัวหรือเปล่า
เบอร์เบลอ
เบลอแล้วกลางคืนก็ไม่ค่อยหลับละลุกฉี่ลุกฉี่ลุกฉี่กลางคืนไม่ได้นอน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
กลางวันก็หงุดหงิดทั้งนี้ลูกทัวร์ไทยเนี่ยต้องบริการเยอะนะ
อืม ค่ะอาจารย์
คนไทยนี่ขี้อ้อน
นะอาจารย์เนาะถูก
ใช่ไหมเราก็ต้องอ้อนเขาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มวินเหวี่ยงละหงุดหงิดไม่ได้นอนอีกใช่ไหม
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ก็จะวินเหวี่ยงก็จะขึ้นไอ้ขึ้นอีกกับลูกทัวร์ว่า
ไม่ได้นะอย่างนั้นนะอาจารย์เนาะ
เอาน่าละโอ้คราวนี้อาจารย์ด้วยเป็นคนที่นั่งสมาธิไงคราวนี้เราก็กดอารมณ์เราอยู่กดกดกดตอนหลังกดไม่อยู่ละ
ค่ะอาจารย์ อ่า ค่ะ ค่ะอาจารย์
พอกดไม่อยู่เสร็จปุ๊บก็ไม่ไหวแล้วนะเราจะเสียผู้ใหญ่ก็ประกาศเลยไม่ออกทัวร์ไม่ออกทีวีด้วย
เออ ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะอีบุโกะเนี่ยจะโดนก่อน
โอ้ <laughs> จะโดนจิกก่อนคนแรกเลยเหรออาจารย์เออ
ถูกต้องตอนนั้นอารมณ์เป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ค่ะอาจารย์
อารมณ์นะเสร็จปุ๊บเราไม่ไหวละเรารู้ตัวแล้วแล้วก็ไปเลยเอาเลือดชั่วๆไปตรวจซะพอตรวจเสร็จพนักงานเดินมาอาจารย์ครับนี่แหละน้ำตาลปรี๊ดคอเลสเตอรอลปรี๊ด
ค่ะ โอ
หยุด้เดี๋ยวนี้เลยกาแฟ กาแฟไม่มีปัญหานะแต่ปัญหากับไอ้หวานกับไอ้มัน
น้ำตาลกับครีมเทียม
นี่แหละตรงนี้เป็นปัญหาพอเสร็จ
อืม แล้วอาจารย์ทำไงมารับประทานตัวนี้
ก็ต้องหักดิบพอหักดิบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โอ้โหก็นั่งสมาธินะ ในที่สุดอธิษฐานจิตอ๋อ เราอยู่กับถั่งเช่ามานานแล้วนี่ทำไมเราไม่ต่อยอดอ่ะ
อืม ค่ะ
นึกออกไหมก็เข้าไปในออฟฟิศเรียกอาตี๋อาหมวยมาประชุมเลยนี่
ค่ะ
ค่ะ
หนูลูก เราอยู่ถั่งเช่าแล้วนะพัฒนาถั่งเช่าไปเลยไปเป็นกาแฟถั่งเช่าเอาแบบที่หวานไม่มีน้ำตาล
อืม ค่ะอาจารย์
มันไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
นะแล้วก็จะต้องเอาสารสกัดถั่งเช่าใส่ลงไปด้วยไอ้ที่เป็นตัวที่เราเห็นในจอนี้ไม่เอานะเอาแต่สารสกัดลงไปไม่งั้นมันจะมีกลิ่นไง
ค่ะอาจารย์ อ๋ อ ค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหม
อ๋อ
การบ้าน3ข้อเนี่ย
ค่ะ
ไปวิจัยมาเป็นปี
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวก็ต้องขับรถเข้าไปชิมชิมก่อนจะชิมได้เป็นปีในที่สุดก็ชิมจนได้แล้วโอ้ยก็ได้กาแฟกินแล้วอย่างมีอารมณ์กาแฟเลย
ค่ะอาจารย์ ดีเลย
นะฮะแล้วก็กินแล้วไม่มีโทษเพราะว่าหวานไม่มีน้ำตาลมันไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็3ยังมีคุณประโยชน์อีกก็คือมีไอสารสกัดถั่งเช่าไง
ค่ะ อืม รส
เพราะฉะนั้นกาแฟอาจารย์วิโรจน์คือ 3 in 1 เนี่ยกาแฟอาจารย์วิโรจน์นี่เนี่ยก็คือลูกฉันเลยนะคลอดมาจากตัวฉันเลยนะเนี่ยคลอดมาจากไอเดียของเรานะครับทีนี้อาจารย์วิโรจน์ก็ได้กาแฟที่ถูกใจละก็กินไป
โอ้โห อืม ค่ะ
3-4 เดือนนะกินเลยกินเสร็จปั๊บเดินไปตรวจใหม่
ค่ะ
คราวนี้เขาก็ออกมาเสร็จปั๊บก็อาจารย์ดีจังเลยรอบนี้ไม่ปรี๊ดแล้ว
อ่า
น้ำตาลก็ไม่ปรี๊ดคอเลสเตอรอลก็ไม่ปรี๊ดนะครับก็ประกาศเลยก็ออกทัวร์ออกทีวีใหม่ก็ถือกระบี่ออกท่องยุทธภพเลยเนาะ
คือคราวนี้สู้ตายแล้วไม่มีเวียดเวงแล้ว
โอ้ โน่นไปสวนเสือใช่ไหมแล้วก็ไปอินโดไปโน่นไปนี่แล้วก็ไปถึงวันหนึ่งเดิน10
ค่ะ
กิโลนะหนู
โอ
ค่ะอาจารย์
เวลาเราออก้ทัวร์ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเดินเป็น10 กิโลในที่สุดจำได้เลยปีนั้นน่ะกลับมาจากอียิปต์
ค่ะ
พอกลับมาถึงเนี่ยขอขึ้นอีสักหน่อยเถอะอีโรคระบาดมาเลย
เออ
อ๋อนึกออกมา พอเสร็จปั๊บเราก็ไม่ได้ไปไหนละเราก็ต้องล็อกดาวน์
ค่ะอาจารย์แล้วกาแฟของอาจารย์อย่างที่บอกว่าโรงงานผลิตจะคือเป็นยังไงบ้างคะได้มาตรฐานดีเลย
อุ้ยโรงงานของเรานี่ เขาไม่ให้บอกนะจะผลิตของกาแฟดังๆเลยแหละ
เออ
ไม่ได้อยู่บนอพาร์ตเมนต์อยู่ใน
ก็คือเป็นโรงงาน
ซอกในซอยนะ
ไม่ได้กรอบอยู่หลังบ้านนะได้รับ
ที่ได้มาตรฐาน
ไม่ใช่
มาตรฐานนะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาตรฐาน
นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับบ้านเนาะเราล็อกดาวน์โชคดีมากที่อาจารย์วิโรจน์เนี่ยอยู่กับตัวเองได้นั่งสมาธิแล้วก็มีกาแฟเป็นเพื่อนแล้วก็ทานอาหารครบ5
อืม เออ
หมู่ออกกำลังกายนิดๆนี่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 อันนี้
ค่ะ
เออ
ก็อันนี้ก็คือ
ลำไทยเก๊กเหรอ
อันนี้โยไม่อันนี้โยคะอันนี้โยคะ
โยคา
ค่ะ
อะไรนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ทดลองมาหลายปีแล้วจนกระทั่งอาจารย์วิโรจน์เนี่ยมั่นใจแล้วนะคะ
เออ